สวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้ผมมีทริปนะครับ ไปดอยผ้าห่มปกนะครับ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อไปดูดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ก็ตอนนี้ครับผมพักอยู่ริมข้างทางนะครับ หมอกลงหนามากเลยครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวครับ ผมก็จะเดินทางต่อนะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจจะแวะมานะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ ตรงนี้นะครับ โกลักนะครับ ก็เป็นสวนอินทผลัมนะครับ แห่งแรกในประเทศไทยนะครับ ก็ตามป้ายนะครับ อาหารอร่อยครับ ก็ทานทงคัตสึมานะครับ กรอบมาก สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ครับผมมาพักที่โกลักนะครับ ก็สวนอินทผลัมนะครับ ตรงอำเภอฝางนะครับ ก็เป็นสวนที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นผสมกับ สวนของอินทผลัมนะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับเหมาะกับการแวะพัก ก็แวะทานข้าวนะครับ เดี๋ยวพา ชม สวนญี่ปุ่นนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสะพานแดงด้านบนสุดนะครับ ก็มีพื้นที่ทานอาหารด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารอีกหลังหนึ่งนะครับ จากที่เห็นบรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ มีเสียงน้ำไหล ก็ด้านล่างจะมีน้ำตกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ก็ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของเสาโทโรอินะครับ เป็นแบบจำลอง ข้างๆจะมีทานน้ำไหลนะครับ ก็ค่อนข้างจะใสเลยนะครับ ก็ทางเข้าจะอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับ มีบรรยากาศของสวนด้านล่างให้ทานอาหาร ครับก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ก็ มีน้ำตกไหล บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับเหมาะกับการมาแวะทานข้าวถ่ายรูป ก็เดี๋ยวจะหาอะไรทานก่อนนะครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับก็ผมมาถึงนะครับ ตรงลานอุทยานของดอยผ้าห่มปกตรง ลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้วครับ ก็จะเห็นครับเต็นท์สีแดงๆนะครับ เต็นท์ประจำตัวเลยนะครับสำหรับเพื่อนพี่เบียว ก็ได้วิวตรงนี้นะครับเพราะว่า มาสายนะครับ ก็ประมาณเที่ยงกว่า บ่ายโมงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ นานมันก็จะเต็มๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้บ่าย 3แล้วนะครับ ก็ทยอยมานะครับหมด แออัดนิดนึงนะครับ ก็มันธรรมดานะ ถ้าเป็นวันหยุดน่าจะแออัดกว่านี้ ข้างหน้าสีขาวนี่เคยชัวร์นะครับตัวใหม่ สำหรับใครที่ไปหลายคนก็แนะนำนะ วิวค่อนข้างสวยนะครับ ก็มีโอกาสก็แวะมานะครับ ครับสำหรับทริปดอยผ้าห่มปกลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ก็ ต้องจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เจอกันทริปต่อไปนะครับ